สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเวทีชาติกุลครับ Talk Two Way ครับปกติจะมาวันจันทร์วันนี้ขอขยับนะครับมาเป็นวันอังคารนะฮะเพราะวันจันทร์วันหยุดนะฮะอ่ะเรื่องที่จะคุยกันวันนี้ครับปีหน้า 2024 หรือว่าเป็นพ.ศ. ก็ 2567 มีเรื่องสำคัญอะไรนะพี่ไทยประเทศไหนเลือกตั้งอ่ะ
เมกาเมกา
พี่ไทยบอกเลือกตั้งโอ้โหนี่อ่านโพยมาใช่ไหมเนี่ย
อ่านหน้าจอนี่
<laughs> นึกว่าจะเป็นเรื่องสำคัญอยากได้จะได้เงินหมื่น
อ๋อ
อ๋อเขาไม่ให้แล้วล่ะเศรษฐกิจดีแล้ว คนแห่ไปซื้อรถมอเตอร์โชว์เนี่ย
เออแต่ซื้อเยอะซื้อเยอะจริง
โอ้โห เงินสะพัดตั้ง 70,000 ล้านใครบอกคนไทยจนเศรษฐกิจไทยวิกฤตเนี่ยนะอ้าวไม่เกี่ยวนะนี่แซวตากล้องเล่นเขาก็รออยู่นั่นแหละเงินหมื่นเนี่ยแต่ว่านะฮะถ้าเขาให้คุณเอาจริงไงไม่เอาใช่ไหมตากล้องเขาบอกไม่เอานะท่านผู้ชม
ถือว่า
<laughs> ไม่แซวก็เล่นนะครับนะฮะอ้าวทีนี้มันมีเรื่องสำคัญครับกับเข้าเรื่องของเรานะฮะ ก็คือปีหน้าเนี่ยมันมีการเลือกตั้งบังเอิญนะ คือท่านผู้ชมจำเอาประมาณวันที่ 13 มกราคมถ้าผมจำไม่ผิดนะอันนี้ที่ไต้หวันใกล้บ้านเราก่อนเลยเดี๋ยวในสัปดาห์นี้นะฮะวันศุกร์เนี่ยผมกับพี่เจี๊ยบเนี่ยจะมาลงรายละเอียดเรื่องนี้กันเลือกตั้งที่ไต้หวันเนี่ยชี้เป็นชี้ตายชะตาของ สถานการณ์ในทะเลจีนใต้นะครับแต่จะมีการเลือกตั้งอีก2ครั้งที่สำคัญในปี 2024 นะนั่นก็คือวันที่ประมาณ 15 มีนาคมนี่นะฮะที่รัสเซียครับจะมีการเลือกตั้งนะฮะประธานาธิบดีขณะเดียวกันครับตัดภาพ forward นะ move ไปถึงเดือนพฤศจิกายนอันนี้ก็จะเป็นการเลือกตั้งที่สหรัฐอเมริกานี่นะฮะท่านผู้ชมฉะนั้นเนี่ยแหมมันบังเอิญมาโจ๊ะกันพอดีนะฮะ ปีหน้าเนี่ยเราจะเห็นนะครับการเลือกตั้งใหญ่ที่มีผลสำคัญเกี่ยวกับการเมืองในระดับโลกเนี่ยนะฮะเกิดขึ้นนะฮะแล้วก็เป็นการเกิดขึ้นในประเทศที่เป็นคู่ปรับคู่ขับเคี่ยวกันนะครับ ปรากฏว่าจะไปที่ไหนก่อนพี่ไทยจะไปที่รัสเซียหรือจะไปอเมริกาก่อน เอาที่ไหนเอาอเมริกาก่อนแล้วกันนะฮะอเมริกาเนี่ย เรียกว่าจริงๆงานนี้นะครับท่านผู้ชมนะฮะก็ต้องมีโดยหลักมันก็ต้องมีนะเดี๋ยวใกล้ๆยิ่งใกล้ๆเนี่ยมันก็จะยิ่งมีโพลมีตัวเลขมีสถิติมีอะไรยังไงนะครับออกมาอเมริกานี่อีกประมาณเอารวมสักตีก็เกือบปีนึงนะเนี่ยเอาง่ายๆเขาต้องผ่านขั้นตอนการเลือกกันภายในพรรคก่อนแล้วก็มา ได้ตัวแทนแต่ที่แน่ๆครับนะฮะคนที่จะลงนะครับของเดโมแครตเนี่ยคงจะเป็นอื่นไปไม่ได้นอกจากโจไบเดนนะฮะโดยหลักโดยธรรมเนียมเขาแล้วเนี่ยคนที่เป็นประธานาธิบดีคนเก่าเนี่ยนะฮะถ้ายังจะยืนยันว่าจะลงนะเขาก็จะ ไม่รู้นะอาจจะมีแต่ผมถ้าที่ผ่านมาผมนึกไม่ออกนะว่าไม่เคยมีที่แบบเปลี่ยนม้ากลางศึก สำหรับการเลือกตั้งประธานาธิบดีอเมริกานะฮะแต่ฝั่งริพับลิกันเนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็นใครแต่ที่แว่วๆมานี่ก็เป็นโดนัลด์ทรัมป์แต่ปรากฏว่าสถานการณ์นะครับท่านผู้ชมนะฮะตอนนี้โอ้โหต้องบอกว่าของไบเดนเนี่ยหนักนะหนักเอาหนักยังไงนะครับไปดูกันสักนิดหน่อยนะครับท่านผู้ชมดูนะฮะมี ข้อมูลว่า CNN เนี่ยนะฮะเขาได้ทำโพลนะครับผ่านเว็บไซต์ Real Clear Politics ก็เมื่อเดือนที่แล้วนี่เองต้นเดือนพฤศจิกายนนะฮะก็ปรากฏว่าเป็นครั้งแรกที่โพลนั้นเนี่ยให้คะแนนของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งประกาศตัวประกาศตนว่าจะลงชิงจะ rematch กับไบเดนแน่ทรัมป์เนี่ยได้ไป 49% ขณะที่ไบเดนเนี่ยนะฮะซึ่งเขาเรียกว่าลงเขาเรียกป้องกันแชมป์ได้ไป 45% นี่เอ๊ะโพลมันต่างกันแค่ 4% เนี่ยมีนัยสำคัญไหมนี่คือถ้าทางบางคนก็บอกโอ๊ยมันนิดเดียวมันแค่ยังไม่ได้มีตัวเลขบ่งชี้ทางสถิติอะไรนะครับเนี่ยแต่จริงๆเนี่ยผู้สันทัดกรณีเนี่ยก็บอกว่าสถานการณ์ในขณะนี้นะครับแม้ว่าตัวเลขนี้จะเป็นแค่ตัวเลขที่มีความต่างกันแค่ 4% เท่านั้นเองมันก็มีนัยสำคัญทางสถิติเป็นอย่างยิ่งนะฮะเพราะมันแสดงว่าอะไรมันแสดงมันสะท้อนให้เห็นถึงนะครับสภาวะหรือความเชื่อมั่นในตัวผู้นำนะครับเนี่ยของผู้ที่เป็นอดีตประธานาธิบดีเมื่อเทียบกับตัวผู้ที่เป็นประธานาธิบดีอยู่ในปัจจุบันนะครับท่านผู้ชมนะฮะซึ่งไม่นับนะครับท่านผู้ชมว่านะฮะไบเดนนั้นเนี่ยปัญหาของเขาเนี่ยซึ่งก็โดนเดโมแครตด้วยกันเนี่ยสงสัยอยู่เหมือนกันนั่นก็คือเรื่องของอายุนะครับท่านผู้ชมอายุเนี่ยนะฮะไบเดนจะมีอายุ 81 ปีในวันที่ 20 พฤศจิกายนนะฮะซึ่งโอ้โหอย่างที่ผมบอกอะประเทศอื่นเนี่ยอเมริกาสนับสนุนให้มีผู้นำเป็นคนรุ่นใหม่เหลือเกินนะ แต่ประเทศตัวเองเนี่ยล่อซะแก่เลยล่อซะเอาแบบโอ้โหรุ่นแบบนะฮะเรียกว่าเป็นปู่ของปู่อะนะฮะมาเป็นผู้นำนะฮะอันนี้จะไหวไหมไหวไหมไหวไหมพี่
มันเยอะไปอ่ะ
มันเยอะไปนะฮะนี่เห็นไหมตากล้องยังรู้สึกเลยว่า คือ โอ้โหนะอ่ะนั่นเรื่องที่หนึ่งเรื่องอายุเรื่องที่สองนั้นเนี่ยก็คือเรื่อง ความรู้สึกนะเกี่ยวกับการบริหารประเทศที่ตอนนี้ต้องถือว่ามัน มันเสียดแทงหัวใจของอเมริกันชนนะโดยเฉพาะเรื่องของการอนุมัติงบประมาณ นะครับไปให้การสนับสนุนในการทำสงครามของยูเครนกับอิสราเอลซึ่งดูเหมือนว่ารัฐบาลของโจไบเดนนั้นเนี่ยนะฮะไม่ได้ดูดำดูดีกับเรื่องความเป็นอยู่ของคนอเมริกัน มากเท่ากับเรื่องของสงคราม นอกประเทศนะฮะจะจริงหรือไม่จริงเนี่ยนะฮะก็ต้องไปว่ากันนะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยหลายคนอาจจะมองว่า อาจจะเป็นกระแสที่ฝั่งริพับลิกันหรือฝั่งที่ต่อต้านไบเดนเนี่ยพยายามจะสร้างหรือปั่นกระแสนี้ขึ้นมาเพื่อโจมตีเดโมแครตหรือไบเดนเองก็ได้นะฮะแต่ อย่างว่าแหละเราไม่ได้เป็นคนอเมริกันใช่ไหมแต่เรายังแว่วเข้ามาถึงหูเราเลยว่า คนอเมริกันโอดครวญกันมากว่าไอทีงบนะครับไปให้ยูเครน ไปให้อิสราเอลนั้นเนี่ยโอ้โหอนุมัติแล้วอนุมัติอีกนะฮะแต่งบที่จะมาช่วยเหลือคนอเมริกันเองซึ่งทางเดโมแครตเขาต้องออกมาบอกนะครับว่าเขาก็มีโครงการเรื่องมีงบประมาณมากมายก่ายกองในการที่จะ ฟื้นฟูนะครับหรือว่ากระตุ้นเศรษฐกิจหลังการไอ้โรคโควิดมันผ่านพ้นไปแล้วนะฮะแต่ก็อย่างว่าแหละครับท่านผู้ชมนะฮะความรู้สึกมันก็เป็นตัวสะท้อนแบบหนึ่งเหมือนกันนะมันก็อ่ะถ้าบอกว่าเป็นกระแสนะมันก็เหมือนกับกระแสที่พยายามจะสร้างว่าสมัยพลเอกประยุทธ์เศรษฐกิจไม่ดีนะจริงไม่จริงไม่รู้เพราะด้านหนึ่งก็เปิดตัวเลขออกมาว่าเศรษฐกิจดีมีการสร้างงานมีการสร้างระบบ รางสาธารณะ มีการทำโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับ เมกะโปรเจกต์มากมายก่ายกองประเทศเจริญขึ้นมามากมายแต่ฝั่งที่ปั่นก็ยังบอกว่าเฮ้ยนี่เศรษฐกิจแย่เศรษฐกิจแย่เศรษฐกิจแย่นี่นะฮะคืออเมริกาเองก็นะฮะเป็นที่มาเป็นต้นตอของไอ้เขาเรียกระบบสงครามข้อมูลข่าวสารน่ะที่ไปสร้างเรื่องสร้างราวให้กับประเทศอื่นอย่างประเทศเราเนี่ยก็โดนแต่ประเทศตัวเองก็โดนเหมือนกันนะฮะท่านผู้ชมอ่ะแต่ดูในสภาพเรื่องนี้นะครับ1อายุนะครับ2คือเรื่องผลงานนะฮะแล้วก็ศัตรูที่คอยจับจ้องอยู่เรียกว่าจะเอาเป็นเอาตายกันให้ได้อะอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญสำหรับไบเดนนะฮะคือแผลเยอะต้องบอกว่าคือเรื่องล่าสุดก็คือเรื่องลูกชายที่สดสดร้อนๆเลยเนี่ยนะโดนคดีหนีภาษีเลี่ยงภาษีเข้าไปนะฮะมีเงินไปฟุ่มเฟือยใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายนะฮะทำอย่างอื่นได้แต่ดีนะไม่ไปทำอะไรกับเด็กอายุต่ำกว่า17 นะฮะ แต่นะฮะนี่เรื่องฮันเตอร์ไบเดนเนี่ยก็จะเป็นชนักปักหลังไบเดนอีกเรื่องหนึ่งซึ่งนะครับอ่ะณตอนนี้แน่นอนครับโดนัลด์ทรัมป์ก็ต้องตีปีกละเมื่อคะแนนโพลสรุปอีกทีว่านะฮะทรัมป์นั้นนะครับมีคะแนนนำไบเดนแล้วก็สถานการณ์ของไบเดนตอนนี้ไม่ดีนะฮะซึ่งก็ต้องดูกันว่าจะไปรอดหรือไม่ในการ rematch ครั้งนี้ทรัมป์เนี่ยถ้าเป็นนักมวยก็ต้องขึ้นว่าแบบ ฟิตมาดีซ้อมมาดีนะฮะมั่นใจมากขึ้นชกครั้งนี้เนี่ยชนะแน่นอนไบเดนเนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงผลในครั้งนี้ซึ่งผมเชื่อนะครับลึกๆในความรู้สึกส่วนตัวผมเองว่าไม่รอดนะฮะอ่ะนี่คือนะครับอเมริกาโน่นปลายปีปีหน้านั่นแหละนะฮะ ซึ่งมันก็จะเกี่ยวเนื่องเกี่ยวโยงนะครับว่านะฮะถ้าเกิดว่าอเมริกาเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนประธานาธิบดีสถานการณ์โลกนะครับมันก็จะมีผลในระดับหนึ่งละทีนี้นะฮะอ่ะตัดกลับไปที่ใกล้กว่านี้คือเดือนมีนาคมนะฮะเลือกตั้งรัสเซียท่านผู้ชมครับรัสเซียเป็นประเทศที่เป็นประชาธิปไตยนะครับมีการเลือกตั้งนะครับท่านผู้ชม <laughs> ท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับนะฮะ แล้วก็คนที่ประกาศลงเลือกตั้งเนี่ยนะฮะ ใครพี่ไทยจะเป็นอื่นไกลไปไม่ได้นอกเหนือจากวลาดิเมียร์ปูตินนะฮะซึ่งอ่ะชนะอยู่แล้วจบแค่นี้เลยแล้วกันดีไหมรายการ <laughs> เขามันชนะเห็นนะมันจะไป อะไรอ่ะ มี นี่แหละ เนี่ยจริงๆถ้าปูตินเนี่ย ลงเลือกตั้งเนี่ยผมต้องบอกว่ามันมีคนเคยเตือนนะผมจำได้คืออาจารย์แก้วสรรเตือน เขียนเรื่องปูติน ให้พลเอกประยุทธ์ก่อนลงเลือกตั้ง คือการเลือกตั้งเนี่ยท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะครับว่ามันคือการเปิดช่องนะครับให้ไม่รู้ละไอ้พวกที่ใช้ทฤษฎี New World Order อะไรเนี่ยมันเข้าไปแทรกแซงได้เหมือนที่บ้านเราโดนอยู่เนี่ยถูกไหม เนี่ยไม่ใช่คืนอำนาจให้ประชาชนนะครับเลือกตั้งเนี่ยคือคืนอำนาจให้กับอเมริกาหรืออีลีทที่ใช้การเลือกตั้งเนี่ยเป็นเครื่องมือในการเข้าไปเปลี่ยนแปลงนะครับรัฐบาลหรือเปลี่ยนแปลงขั้วทางการเมืองได้และเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างชอบธรรมด้วยนะเพราะมันผ่านกระบวนการถูกไหม นะฮะ ทีนี้เนี่ยถามว่าที่ผมย้ำว่ารัสเซียเป็นประชาธิปไตยก็คือว่ารัสเซียก็เปิดให้มีการเลือกตั้งใช่ไหมคำถามก็คือเห็นไหมเลือกตั้งที่ตุรกีเข้าไปแทรกแซงแต่เดชะบุญ นะครับฝั่งที่ไม่เอาอเมริกาแบบสุดลิ่มทิ่มประตูเนี่ยอย่างเอโดกันเนี่ย ยังพลิกกลับมาชนะได้อ่ะตัดภาพกลับไปที่อาร์เจนตินาตอนนี้เป็นไงล่ะเลือกตั้งไหมประธานาธิบดีเพิ่งเข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการเมื่อวานเนี่ยคนนี้คือนะฮะอยู่ข้างอเมริกาอยู่ข้างยิวสุดลิ่มทิ่มประตูเลย มาจากเลือกตั้งไหมเลือกตั้ง ถูกไหม บ้านเรานี่ถ้าเกิดว่าแหมนะครับนะ ไม่มีเขาเรียกว่าเพลงเย็นลมว่าวดังขึ้นมานะ เราก็อาจจะเป็นเหมือนอาร์เจนตินานะเนี่ยผมถึงบอกว่าเลือกตั้งที่ไต้หวันเนี่ยปีหน้าเนี่ยมันต้องดูนะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะฮะมันชี้เป็นชี้ตาย เพราะไต้หวันเนี่ยคือหน้าปากซอยบ้านจีนนะฮะ อ่ะแต่ของรัสเซียถามว่ารัสเซีย ในกระบวนการวิธีการแบบเดียวกันชะไหน นะครับถึงไม่มีใครไปเจาะยางปูตินได้นะฮะปูตินเนี่ยนะการเปิดเผยปูตินได้พูดนะครับในวันวีรบุรุษแห่งมาตุภูมิเนี่ยนะฮะคือวันที่9ธันวาคมที่ผ่านมานี่เองประกาศครับผมลงแน่นี่ มั่นใจเหมือนตอนที่พลเอกประยุทธ์ประกาศ ว่าผมลงชิง นะครับชัยในศึกเลือกตั้งแน่นอนแต่ของปูตินเนี่ยนะฮะอันนี้นะฮะแทบจะไม่ต้องคือ ผมก็พยายามจะหาโพลนะมีบางที่สำนักข่าวบางแห่งเนี่ยเขาก็รายงานว่า คะแนนปูตินก็โน่นมีคนสนับสนุนนะ 80% นะซึ่งผมยังหาที่มาตัวเลขไม่ได้นะฮะว่ามาจากไหนนะในรายละเอียดนะครับแต่เราก็พอจะรู้ๆกันอยู่นะครับว่านะฮะปูตินเนี่ยนะฮะโอ้โห อยู่มานานแล้วแล้วก็อะไรนะอยู่มาแล้วกำลังอยู่แล้วก็คงจะอยู่ต่อไปอีกแหละครับนะฮะทีนี้เนี่ยเอาไปดูตรงนี้น่าสนใจครับท่านผู้ชมโพลเกี่ยวกับการเลือกตั้งเนี่ยยังหาไม่ได้นะฮะก็อาจจะยังไม่จำเป็นต้องทำก็ได้มึง <laughs> เพราะไม่รู้จะทำไปทำไมเพราะมันรู้อยู่แล้วนะ แต่มีโพลอันนี้อยากให้ท่านผู้ชมไปดูนิดหนึ่งนะครับเขามารายงานกันเมื่อวันที่2พฤศจิกายนนะครับเป็นโพลที่มีการไปถามคนรัสเซียนะครับเนี่ยโดยนะครับเลวาดาเซ็นเตอร์นะฮะเขาไม่ได้ถามเกี่ยวกับการเลือกตั้งหรอกแต่เขาถามเกี่ยวกับเรื่องของสงครามใน ยูเครนนะครับเนี่ย ปรากฏว่านะครับมีบางคำถามเนี่ย ถ้าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินตัดสินใจยุติความขัดแย้งทางทหารในยูเครนในสัปดาห์นี้คุณจะสนับสนุนการตัดสินใจนี้หรือไม่นี่นะครับคำตอบก็คือ 37% บอกสนับสนุนอย่างแน่นอน 33% บอกส่วนใหญ่สนับสนุน <laughs> มันต่างกันไงวะ <laughs> มันต่างกันไงวะระหว่างสนับสนุนอย่างแน่นอนกับส่วนใหญ่สนับสนุน นะฮะ12% บอกต่อต้านนะครับนี่ 9% บอกว่าส่วนใหญ่ต่อต้าน แล้วก็ 9% ไม่ตอบนะฮะซึ่งแสดงว่าโอ้เสียงสนับสนุนนะครับเนี่ยปูตินนั้นเนี่ยนะท่วมท้นนะครับเสียงสนับสนุนปูตินนั้นท่วมท้นนะฮะแต่อาจจะมองว่าอ๋อก็เป็นเรื่องยุติสงครามยุติความขัดแย้งใครมันก็ต้องสนับสนุน นะ ก็ไปดูตัวนี้อีกครับท่านผู้ชมมีอีกอันหนึ่งเขาก็ถาม ไม่ได้ถามคำถามเดียวแล้วนะครับเนี่ยฮะเนี่ยมีคำถามอีกนะครับน่าสนใจ มีการถามต่อว่าจะสนับสนุนการกระทำของกองทัพรัสเซียในยูเครน หรือไม่นะครับเนี่ยปรากฏว่านะครับ 62% ตอบว่าสนับสนุนนะสนับสนุนเนี่ยที่น่าสนใจยิ่งไปกว่านั้นครับท่านผู้ชมคนที่ตอบจำนวน 62% นี้นะครับเป็นเด็กอายุ 18-24 ปีนะฮะนี่นะฮะ ตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมแสดงว่าอะไรนี่แสดงว่านะครับคนรัสเซียอันนี้คำถามนี้จะชัดเจนกว่าคำถามที่แล้วนะเพราะคำถามที่แล้วมันเป็นเรื่องยุติสงครามใช่ไหมแต่คำถามนี้เขาโฟกัสมาเลยว่าการกระทำของกองทัพรัสเซียนั้นเนี่ยน่าสนับสนุนหรือไม่ แล้วเด็กนะครับถึง 62% เนี่ยนะฮะตอบว่าสนับสนุนแสดงว่าโอ้โหนะครับนี่ อันนี้ปูตินเนี่ย ต้องเรียกว่าอันนี้มันสะท้อนนะครับเพราะว่าสงครามในยูเครนนะที่รัสเซียเข้าไปปฏิบัติการนะครับเนี่ยนะฮะมีที่มาที่ไปนะครับหรือเป็นการตัดสินใจโดยประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั่นแหละนะฮะฉะนั้นการบอกว่าจะสนับสนุนหรือต่อต้านสงครามก็มีความหมายเกือบจะใกล้เคียงกับการบอกว่าการสนับสนุนหรือต่อต้านวลาดิเมียร์ปูตินนะครับแสดงว่าปูตินนั้นไม่ใช่นะครับอยู่ในความนิยมของคนรัสเซียอย่างเดียวนะ ยังอยู่ในความนิยมของเยาวชนหรือคนรุ่นใหม่ของรัสเซียด้วยครับท่านผู้ชมนี่นะฮะเป็นแบบนี้ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ครับโพลนี้เนี่ยนะฮะมันก็ไม่ใช่โพลที่ไป พูดถึงเรื่องของการเลือกตั้งโดยตรงหรอกครับนะฮะแต่ว่า มันก็ชี้ให้เห็นได้ว่านะครับเนี่ยคำตอบที่ได้รับการถามเกี่ยวกับสงครามในยูเครนนั้นเนี่ยมันก็สะท้อนว่าคนรัสเซียส่วนใหญ่นั้นยังนิยมในตัววลาดิเมียร์ปูตินอยู่อันนี้ไม่นับนะครับ 62% ของผู้ตอบแบบสอบถามเนี่ยมั่นใจว่าปฏิบัติการพิเศษของรัสเซียในยูเครนเนี่ยประสบความสำเร็จหรือค่อนข้างประสบความสำเร็จนะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม นะฮะ อ้าวคือถ้าเป็นแบบนี้ก็ชัดนะครับ นะฮะแล้วปูตินเนี่ยประกาศลง ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีเนี่ย หลายคนมองด้วยซ้ำว่านะครับเป็นไปอย่างมั่นอกมั่นใจและก็ถูกฝั่งตะวันตกนั้นมองว่าการเลือกตั้งนั้นอาจจะเป็นเพียงพิธีกรรมต่างหากเพราะว่านะครับเนี่ยยังไงยังไงนะฮะปูตินก็ กลับมาอยู่ใน ตำแหน่งประธานาธิบดีอยู่แล้ว โดยเฉพาะเมื่อมีการแก้รัฐธรรมนูญนะครับให้ปูตินสามารถที่จะอยู่ในตำแหน่งประธานาธิบดีได้โดยไม่มีเงื่อนไขซึ่งเป็นข้อจำกัดอีกต่อไปนะครับท่านผู้ชมแต่ตรงนี้นะครับถ้าจะมองแบบนี้ก็มองว่าอ้าวนะฮะคืออีกฝั่งนู้นเนี่ยถ้าเลือกตั้งชนะเนี่ยก็จะบอกว่าเป็นประชาธิปไตยแต่ถ้าเลือกตั้ง แล้วแพ้ก็จะบอกว่าเนี่ยใช้วิธีการที่ นะครับไปจำกัดคนเห็นต่างบ้างกำจัด ไม่ให้คนเห็นต่างมีสิทธิ์มีเสียงใช้วิธีการที่ไม่เป็นประชาธิปไตยเพื่อให้ตัวเองชนะบ้างอะไรบ้างมันก็ว่ากันไป นะครับแต่จริงๆก็ดูที่ผมยกตัวอย่างมาก่อนหน้านี้แล้วกันนะครับทุกที่ที่มีการเลือกตั้ง มีกลุ่มคน หรือมีผู้ที่พยายามจะใช้การเลือกตั้งเป็นเครื่องมือในการเปลี่ยนแปลงนะครับการปกครองหรือรัฐบาลของประเทศนั้นถามว่าทำไมทำกับรัสเซียไม่ได้ทำกับรัสเซียไม่สำเร็จซึ่งครั้งนี้เขาก็คงต้องรู้แหละครับว่าทำกับรัสเซียไม่น่าจะสำเร็จเหมือนกัน คำถามนี่แหละครับฝากถามไว้แล้วกันว่าทำไม นะครับเนี่ยทำไมเทียบกันง่ายๆนะครับทำไมทำที่ตุรกีไม่สำเร็จแต่เกือบจะสำเร็จนะ ทำไมทำที่ฟิลิปปินส์สำเร็จทำไมทำที่ประเทศไทยก็ต้องบอกว่าสำเร็จนะเพียงแต่ว่า มันมีสภาพหรือลักษณะเฉพาะของประเทศไทยที่ยังไม่ทำให้ฝ่ายที่อเมริกาหนุนอย่างเต็มสูบหรือฝ่ายที่หนุนอเมริกาอย่างเต็มสูบนั้นเนี่ยขึ้นมามีอำนาจทางการเมืองต้องไปร้องเพลงเย็นลมว่าวอยู่ นะฮะทำไมทำที่อาร์เจนตินาสำเร็จแล้วก็ต้องลุ้นต่อว่าทำไมทำที่ไต้หวันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จทำที่เขมรสำเร็จไหมไม่สำเร็จนะฮะเขมรก็เลือกตั้งนะฮะนี่ เนี่ยเขาก็จะบอกแบบนี้ว่าเลือกตั้งรัสเซียก็เหมือนเลือกตั้งเขมร นะฮะแต่ในด้านกลับกันรัสเซียเขาก็รู้นะฮุนเซนเขาก็รู้นะว่ามันมีกระบวนการแบบนี้อยู่ในการใช้การเลือกตั้งเนี่ยในการใช้ระบอบประชาธิปไตยเป็นเครื่องมือนะครับในการทำสงครามที่เรียกว่าการปฏิวัติสี หรือการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลโดยอ้างความเป็นประชาธิปไตยมาบังหน้านี่นะฮะอ่ะเรื่องมันยาวครับนั่นแหละรัสเซียเขารู้ดีเขารู้หมดแล้วครับไอ้กระบวนการที่ไปตั้ง NGO ให้เงินให้ทองนะครับแล้วก็ใช้โซเชียลมีเดียเป็นเครื่องมือนะครับเขาสามารถตอบโต้และเคาน์เตอร์ได้หมดและที่สำคัญที่ผมย้ำเรื่องเด็กอายุน้อยเนี่ยเพราะว่าเห็นไหมอีกเครื่องมือพวกนี้นะมันไปอยู่ในกลุ่มมันลงไปที่กลุ่มเด็กอายุน้อยๆก่อนแต่รัสเซียเอาอยู่นะฮะเจาะเข้าไปไม่ได้เพราะเด็กอายุ 18-24 เนี่ยก็ยังเชียร์ปูตินเลยนะฮะเรื่องนี้นะพูดไปแล้วมันก็เจ็บกระดองใจพวกเรานะว่านะคือถ้าลุงตู่นะได้แบบสักครึ่งหนึ่งของปูตินนะตอนนี้นะครับประเทศเราคงไม่ต้องมานั่งนะครับเอามือกุมขมับเอามือกุมขมับไม่พอนะอาจจะต้องเอาเท้าขึ้นมาก่ายหน้าผากอีกด้วยนะฮะคงไม่ต้องเป็นแบบนี้หรอกครับถ้านะครับแหมนะฮะพลเอกประยุทธ์ตอนที่ลงเลือกตั้งนะ ได้สักครึ่งหนึ่งของวลาดิเมียร์ปูตินนะอ่ะสรุปนะครับเลือกตั้งปีหน้าไบเดนกับปูตินนะครับอ่ะไบเดนน่าจะไม่รอดสำหรับผมนะปูตินก็ไม่ต้องห่วงครับอันนี้ไม่ต้องผมก็ได้ทุกคนก็รู้ว่านะฮะนอนมาแต่นอนมาท่าไหนเท่านั้นเองนะครับขอบคุณครับ